วันนี้ผมจะมาบอกข่าวร้ายว่า ผมเลิกเล่น Toilet แล้ว เพราะว่าอะไรดูกัน ทำไมผมถึงเลิกเล่นดูนะ ดูครับ ดูสิ ดูสิ แล้วอีกไม่พอ ยังไม่พออีกนะ มันเป็นอีกคนนึงเว้ย มันเป็นอีกคน ก็คือนี่ นี่ค่ะ ฮะอะไรวะ แล้วก็นี่ครับ ยังไม่ ก็ยังไม่หมดนะครับ เป็นเบคอนน้อย เห็นมันมี นี่แหละ แล้วดูตัวตอนนี้นะคะ สถานะผมตอนนี้ก็คือ นี่ฮะ ผมก็เลิกเล่นแล้วนะ ตอนนี้จะไม่มีเคส Skibidi Toilet Tower Defense อีกต่อไป แต่จะมี Skibidi Tower Defense มาแทน